ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศนะคะ เหมือนอยู่ชายทะเลนะคะ เจอกับจอยแล้วก็เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปแบบรัวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เรากลัวลมมากเลยนะ เรามาแบบ รัวๆเหมือนพายุนะคะ มีรถสวยๆมาแนะนำให้คุณลูกค้าชมเช่นเคยวันนี้ถึง 2 คันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แบบว่า อยากได้รถหรูส่งสบายๆส่งเบาๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ วันนี้จอยมีมานำเสนอให้คุณลูกค้าชมราคาเบาๆนะคะ ส่งสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอยากได้รถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ ตอนนี้ขอแนะนำเลยนะคะ ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เรามีรถยนต์ให้คุณลูกค้าเลือกมากมายนะคะ ส่งเริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 กว่าบาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งนะคะ หรือกระบะนะคะ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ส่งเริ่มต้นอย่างที่คันที่จอยนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ส่งเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นที่เห็นนี้นะคะ วันนี้มาให้ดู 2 คันเลยมาดูก่อนนะคะ เป็น เชฟโรเลตนะคะ Chevy Cruze นะคะ ที่ชื่อเรียกง่ายๆนะคะ Chevy Cruze นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.8 นะคะสำหรับทางด้านนี้เป็นตัว LTZ นะคะ ปี 2012 นะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้หรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ มาพร้อมกับนี่กระจังหน้านะคะ เป็น รังผึ้งนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของเชฟอยู่ตรงกลาง ตัวนี้ไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector ดวงใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ ไฟตัดหมอกนี่เขาก็จะใส่กรอบมานะคะ ให้เลยนะ แต่งแบบสวยๆเลยนะคะ มาดูด้านข้างเลย ใครที่อยากได้รายละเอียดนะคะ ที่ละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กคู่ตัวเลยนะคะ นี่แม็กเชฟเลยนะคะ คู่ตัวรถมาเลย มีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างด้วยนะคะ กระจก มองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีกันสาดให้รอบคันนะคะ เป็นของครูซเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ นี่มาพร้อมกับมือจับนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็มีแถบโครเมียมให้นะคะ แต่งแบบเก๋ไก๋นะคะให้ มาดูด้านหลังกันนี่แต่งเขาเรียกฝาถังน้ำมันอยู่ด้านนี้นะคะปกติแล้วถ้าอย่างเป็นพวก Honda Toyota ฝาถังเราจะอยู่ด้านซ้ายเนาะแต่ว่า Chevy Cruze ของเขาอยู่ด้านขวานะคะแล้วก็มีตกแต่งฝาถังน้ำมันนะคะเป็นโครเมียมมีโลโก้ Chevy Cruze ด้วยนะคะ นี่ด้านหลังสวยมากไฟเขาสวยจริงๆนะคะ Chevy Cruze รุ่นนี้นะคะเนี่ย Cruze LTZ นะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะถึง4จุดด้วยกันนะคะเวลาถอยหลังไม่ต้องกลัวนะคะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ กับชุดสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้นะคะแต่งแบบสวยๆเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะภายในโอ้บอกเลยว่าหรูมากนะคะ ภายในนี่เป็นเบาะหนังด้วยแล้วเป็นสี two-tone นะคะดำน้ำตาลนะคะสวยมากเหมือนรถเขาหรูมากแต่ราคาเบาๆนะคะทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดควบคุมด้วยไฟฟ้านะคะมี cruise control ด้วยนะคะระบบไฟฟ้ารอบคันเกียร์อัตโนมัติขับง่ายๆสบายๆแล้วที่สำคัญกว้างมากนะคะนี่แต่งสวยมากพวงมาลัยนะคะเป็นสี two-tone ด้วยทุกอย่างภายในกว้างหรูหราช่องแอร์นี่เหมือนหน้าปัดเรือนไม้นี่ช่องแอร์เหมือนรถแบบหรูๆเลยนะเป็นตัว push start ด้วยนะคะนี่ start and stop ปลายนิ้วสัมผัสเลยง่ายๆเลยนะคะ อุ้ยพวงมาลัยก็สวยมากเลยอะ ข้างในใหม่มากเลยนะคะแล้วก็กว้างขวางมากนี่วิทยุคู่ตัวนะคะ AM FM เล่นได้หมดนะคะตัวนี้เป็น Air Auto ด้วยนะคะเป็นตัว LTZ นะคะ Air Auto สวยมากมีช่องเสียบUSB มีที่ชาร์จแบตเรียบร้อยครบหมดนะคะไฟ ในเก๋งก็มีนี่ เขาเรียกว่า หลังคานะคะหลังคายังใหม่มากเลยนะคะนี่เห็นไหมมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบ เวลาแบบ นะคะนี่ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคันหนึ่งคันนี้ว่าสวยแล้วคันนั้นก็ไม่แพ้กันนะคะปีเดียวกันเลยแต่คนละรุ่นแค่นั้นแหละตัวนี้นะคะเป็นเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องเบนซินนะคะเป็นเครื่อง 1,000 นะคะ 1,800 พูดไม่จบ 1,800 ซีซีนะคะตัวนี้เป็นตัว4สูบด้วยนะคะเครื่องสวยมากนะคะเครื่องใหม่กริปเลยนะคะเครื่องใหม่เครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะนี่น็อตฝากระโปรงนะคะไม่เคยขยับคานหน้าเดิมนะคะฝากระโปรงหน้าเดิมเริ่มเลยนะคะรับเลยคันนี้ถ้าใครชอบแนวแบบสไตล์ยุโรปนิดๆนะคะรถคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกคันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดราคาพร้อมกันทั้ง2คันเลยนะ มาสำหรับคันนี้ปี 2012 เช่นเดียวกันนะคะเช่นเดียวกันแต่ตัวนี้นะคะเป็น 1.8 LT ค่ะข้างในก็จะไม่เหมือนกันข้างในเมื่อคันเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างในดูข้างหน้าเหมือนกันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบมัลตินะคะแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้แต่ง กรอบไฟตัดหมอกมาข้างๆแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกอย่างเลยยกเว้นภายในนะคะสำหรับคันนี้รุ่น LT ไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะมือจับเช่นเดียวกันกันสาดรอบคันนะคะใส่ให้เลยนะ นี่ นะคะ ด้านหลังเหมือนกันเลยค่ะนี่เซ็นเซอร์ถอยหลังถึง4จุดด้วยกันเลยนะคะ ป้องกันไม่ต้องกลัวนะคะเวลาถอยไปชนอะไรนะคะแต่ว่าคันรู้สึกคันนี้มันจะแต่งตรงฝาถังน้ำมันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในมาไปแบบรัวๆลูกค้าจะได้แบบกุญแจรีโมทเหมือนกันนะคะตัวนี้ LT นะคะ Push start เหมือนกันค่ะต่างกันสีข้างใน แต่ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะไม่ใช่เบาะหนังนะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สี two-tone เหมือนกันค่ะสีน้ำเงินดำนะคะตัวนี้นะ เป็นสีน้ำเงินดำสวยๆเลยนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะทุกอย่างข้างในเหมือนกันหมดเลยยกเว้นตรงเบาะแค่นั้นนะคะ แล้วก็ cruise control เหมือนกันนะ เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะว่าชอบสีแบบไหนชอบเบาะแบบไหนบางคนลูกค้าบอกอุ๊ยอยากได้สีฟ้าบางคนอยากได้สีแต่ตัวนี้สวยนะคะตัวนี้เข้ามาใหม่เลยนะคะต้องขออภัยที่แบบรถแบบอันนี้คือสภาพเดิมเลยนะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะภายในกว้างขวางเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูห้องโดยสาร ห้องโดยสารกว้างขวางเหมือนกันเลยนะคะใครที่สนใจนะคะรีบจับรีบจองเลยนะจ๊ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องค่ะ กันและเดี๋ยวเราจะเปิดราคา2คันนี้เลย เฮ้ย นิดนึงนะคะมันจริงๆมันไม่ได้เปิดยากขนาดนี้นะ คือคนไลฟ์ <laughs> เองทำให้มันยากเองนะคะนี่ตัวนี้เครื่องใหม่เครื่องกริปเหมือนกันเลยนะคะเครื่อง 1.8 เหมือนกันนะคะเป็นเครื่องเบนซินล้วนเลยนะคะรับประกันได้เลยว่าไม่มีติดแก๊สไม่มีดมแก๊สมาแน่นอนเลยนะคะสำหรับ2คันที่เรานำมาเสนอในวันนี้คันหน้าเดิมคันนี้รู้สึกว่าแผ่นกันความร้อนใหม่กว่าคันนั้นนะสวยกว่านะคะแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะแต่ว่าแนะนำเลยทั้ง2คันนะคะสวยเหมือนกันหมดเลยนะ นะคะให้ดูคร่าวๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดราคากันนะคะสำหรับ Chevy Cruze นะคะ 1.8 LT แล้วก็ LTZ นะคะวันนี้เรานะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบเราขายพร้อมกันเลยนะคะราคาของเรานะคะอยู่ที่ 229,000 บาทนะคะสำหรับ2คันนี้ชอบแบบไหนนะคะจัดเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่าสวยทั้ง2คันเลยนะคะคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะเรื่องเงินดาวเข้ามาคุยกับเรานะคะได้เลยว่าใช้เงินดาวเท่าไหร่นะคะเอกสารใช้อะไรบ้างนะคะ คันนี้ส่งเพียง 4,000 เท่านั้นนะคะ 4,000 ต้นๆเท่านั้นนะสำหรับ2คันนี้ปี 2012 เลยนะคะได้เครื่อง 1.8 ไปนะคะ 4,400 เนาะประมาณ 4,400 4,500 ประมาณนี้นะคะไม่เกินนี้แน่นอนนะคะลูกค้าเข้ามาคุยเงื่อนไขกับเราได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เห็น ไลฟ์สดนี้นะคะ เอาไปเลยราคานี้นะคะ 229,000 บาทนะคะ เราให้ราคานี้ไปเลยนะคะ ส่วนถ้าใครจะสดผ่อนนะคะ เชิญหลังไมค์นะคะสำหรับราคาเงินสดเชิญได้ที่หลังไมค์เลยนะคะ ต่อรองราคากับเราได้เลยนะคะ หรือเข้ามา ทดลองขับนะคะ เข้ามาคุยเงื่อนไขได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ ตอนนี้จอยอยู่ที่สาขา 3 นะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกได้ หรือลูกค้าอยากมาเที่ยวกำแพงมาชมรถของเราได้เลย ทดลองขับได้เลย คุยเงื่อนไข ถ้าเกิดว่า มาดูรถแล้วชอบนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารมาได้เลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ไฟแนนซ์จะนั่งรอเป็นแถว มีบริการนะคะจัดสัญญาให้เลยลูกค้าไม่ต้องมาหลายรอบนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่บ้านได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรีบจับรีบจองไว้เลยนะคะจอยขอแนะนำเพราะว่า เรามีพนักงานขายเยอะมากนะคะเลยนะคะ จองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ โอนจองเข้าบัญชีบริษัทก็ได้เราเก็บรถไว้ให้ แล้วก็นัดทำสัญญานะคะ ถ้าเอกสารครบไม่เกิน 1 อาทิตย์ หรือประมาณ 4-5 วันเนี่ยแหละค่ะรับรถได้เลยนะ ไม่สะดวกมาไปหาถึงบ้าน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาหาจอยได้เลยที่นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้จอยจะไปก่อนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกลัวฝนตกนะคะ ก็ฝากไว้นะคะกับ Chevrolet Cruze 2คันนี้เจอกันอีกทีประมาณวัน พฤหัสนะคะกับจอยเนาะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ